คือพี่ทะเลาะกับพี่ทีมอะ
ทะเลาะเหรอพี่ดีแล้วพี่เลิกเลิกกันไปเถอะปัญญาอ่อนเกินเลิกเลิกกันไปเถอะพี่
ทะเลาะจริง แล้วน้องชอบกินอะไรอะ
ชอบกินพี่อ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้คุยกันเลยใช่ไหมพี่ตอนเนี้ยมาคุยกับผมแทนก็ได้
เบื่อว่ะเครียดหนักมากเลย
ไม่ต้องเครียดพี่ไม่ต้องเครียดมีผมอยู่ทั้งคนสวยแถมเก่งด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับช่องอุ๋มอิ๋ม Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนได้คิดแผนการเด็ดๆออก เพราะว่าคืออิ๋มเป็นราชินีแห่งการแกล้งใช่ไหมคะทุกคน คือแกล้งไปทั่วเอาง่ายๆไม่ใช่แกล้งไปทั่วเสียแกล้งแค่คนในครอบครัวหัวฟ้าใช่ไหม แต่ว่าวันนี้นะคะจะมาแกล้งนอกครอบครัวหน่อยก็คือจะมาแกล้งเด็กเรียนนั่นเองนะคะ ทุกคน คนก็คือหมั่นไส้ใช่ป่ะ คือปากแซ่บมากอะไรอย่างนี้ คือมันต้อเก่งมากเลยเด็กอายุ14มันต้อเก่งได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ยิ่งไปยุ่งกับคนที่แบบมีแฟนอยู่แล้วอะมันก็เลยแบบ รู้แหละว่าทุกคนไม่ชอบนะทุกคน อิ่มก็ไม่ชอบเหมือนกันแล้วอิ่มจะไม่ค่อยยุ่งนะ แต่ว่าก็เดี๋ยววันนี้จะมาแกล้งละกัน คือน้องอะมันปากแซบแบบเอาง่ายๆคือต้องโดนสั่งสอนนิดนึงอะทุกคน จะทำประมาณว่าอิ่มอะทะเลาะกับ พี่ทีมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตอนสุดท้ายอาจจะเป็นคลิปหน้าก็ได้ทั้งหมดที่พี่พูดไปอ่ะคือพี่แกล้งนะ พี่แกล้งนะ แล้วก็อาจจะมีแบบเล่นกับพี่ทีมต่อหน้าน้องเขาอะไรอย่างนี้ จีบกับพี่ทีมต่อหน้าน้องเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ติดตามเอาแล้วกันนะ คือใจอ่ะก็ไม่อยากแกล้งหรอกอยากเมินเฉย ต่างคนต่างอยู่ แต่ว่าน้องเขามันไม่ยอมจริงๆ <laughs> มันไม่ยอมราวีจริงๆทุกคน คือยังทักมาตลอดในเกมว่าพี่ว่าจะลบเพื่อนแล้ว แต่ว่าพี่ทีมบอกไม่ต้องลบหรอก ถ้าเกิดมันมีความพยายามก็ทักมาอะไรอย่างนี้ ก็ถ้าเกิดทุกคนเบื่อนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวคือทุกคนไม่อยากแกล้งน้องมันหรออีเป็นอิ่มอยากแกล้งนะ คือเอาพูดยังไงดีอะมันน่าแกล้งจนแบบน่าหมั่นไส้อะทุกคนโอเคเดี๋ยวอิ่มจะทักน้องไปนะคะทุกคน แล้วก็แบบชวนมาเล่นอะไรอย่างนี้นะ ก็ฝากกดติดตามช่องอิ่ม Channel แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะทุกโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อิ่มปิดไมค์อยู่นะคะ น้องเขาก็มาแล้วนะหรอ
ฮัลโหลครับ
ยังไม่นอนอีกเหรอ
ยังไม่ได้นอนเลยครับ
โอ้พี่ทักไปนี่ตอบเร็วมากเลยเนาะ
แน่นอนอยู่แล้ว แล้วมีอะไรพี่เป็นไร
มีเรื่องไม่สบายใจเฉยก็อยากมาเล่นเกม ขำๆเกมแก้เบื่ออะไรประมาณนี้ กินข้าวหรือยังเนี่ย
กินแล้วครับแล้วพี่อะ
ยังไม่กินเลยพี่กินไม่ลง
เป็นไรอ่ะบอกผมก็ได้ไม่เป็นไร
คือพี่ทะเลาะกับพี่ทีมอ่ะ
ทะเลาะเหรอพี่จริงปะเนี่ย
ใช่
จริงปะเนี่ย
อืม
ดีแล้วพี่เลิกเลิกกันไปเถอะเลิกเลิกกันไปเถอะพี่
ทะเลาะจริง เดี๋ยวพี่ขอคิดก่อนพี่ก็เหนื่อย เรื่องก๋วยเตี๋ยว
โอ้โหเรื่องก๋วยเตี๋ยวจริงปะเนี่ยพี่อันนี้จริงปะเนี่ยไร้สาระอ่ะพี่เปลี่ยนอย่างอื่นกินบ้างก็ได้บางทีอะ จะกินแต่ก๋วยเตี๋ยวบ้าเปล่า
เออแล้วน้องชอบกินอะไรอ่ะ
ชอบกินพี่อ่ะเอ้ยไม่ใช่ชอบกินผัดกะเพราหมูสับครับอร่อยกว่าก๋วยเตี๋ยวอีก
คนเราก็
ไม่ต้องคิดมากพี่ไม่ต้องคิดมากยังมีผมอยู่ ผมไม่มีปืนเลยอ่ะรอแป๊บพี่ ผมหาปืนก่อน โอ้ยน้องโดนแล้วน้องน้องไม่มีปืนเลยอ่ะ
โอ้โหปืนไม่ได้
โอ้ยให้ผมไปชุบก็ได้ให้ผมหาปืนก่อนผมไม่มีปืนเลยอ่ะมันไม่มีที่ลงเลยอ่ะ โอ้ย แล้วไม่ได้คุยกันเลยใช่ไหมพี่ตอนเนี้ยมาคุยกับผมแทนก็ได้คุยกับผมแทนก็ได้ไม่เป็นไร
เบื่อว่ะ ทุกคน <laughs> ตอนนี้ปิดไมค์อยู่นะคะทุกคนน้องก็ไม่ได้ยินนะจะเล่นยังไงต่อดีนะโอ้ย
ฮัลโหล
มาแล้วมาแล้ว
เครียดเหรอพี่ ไม่พูดเลย
เครียดหนักมากเลย
ไม่ต้องเครียดพี่ไม่ต้องเครียดมีผมอยู่ทั้งคน
โอ้ทำไมเก่งจัง
เก่งอยู่แล้วพี่ผมดูแลพี่ได้ไม่ต้องกลัว
พี่เหนื่อยพี่อยากจะร้องไห้เลยอะ
เนี่ยเดี๋ยวคุยกับผมเป็นเพื่อนก็ได้ไม่เป็นไร เล่นเกมกับผมก็ได้นะ ผมอยู่กับพี่ได้ตลอดอยู่แล้ว แต่ผมอยากให้พี่เลิกกับพี่ทีมเลยนะ แค่เรื่องก๋วยเตี๋ยวเองปัญญาอ่อนเกินเป็นผมผมก็เบื่อกินแต่ก๋วยเตี๋ยวอะ สวยพี่สวย สวยแถมเก่งด้วย
ใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับส่งใจเลยดูแลผมได้ด้วย
ก็พี่ไม่ได้เล่นกากเนาะ
ไม่ได้กากเหมือนเท่าทีมเลยเก่งจัด ไม่ต้องเครียดพี่เชื่อน้องดิ เดี๋ยวน้องดูแลเอง
ต้องแกล้งหนักๆแล้วล่ะ
เห็นพี่เครียดแล้วผมเครียดแทนเลย ทำไงได้อะอยู่ที่พี่อะว่าพี่จะมาหาผมหรือเปล่า เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นพี่เชื่อผม ถ้ายิ่งเลิกนะยิ่งดีขึ้นไวเลย
คิดงั้นเหรอ
ใช่พี่จะได้ไม่ต้องเจออะไรเรื่องอะไรเก่าๆไปหาเรื่องใหม่ๆบ้าง รอดูเขาก็ได้พี่ว่าเขายังไงอะ ถ้าเกิดเขาเลิกกับพี่แล้วพี่ก็มาหาผมก็ได้เฮ้ย หนักใจแทนว่ะ
ไม่ต้องหนักใจแทนพี่ไม่เป็นไรหรอก
ผมรอพี่อยู่นะ
นะ
ถ้าท้อตรงนู้นยังไงก็บอกผมได้พี่ทักมาหาผมก็ได้โอ้ยพี่มีตัวบนป้อมมีตัวพี่ โอ้ยเก่งเกินพี่อิ๋มพี่อิ๋มเมื่อไหร่พี่จะรับผมเป็นเพื่อนในเฟซอะ
พี่ไม่เห็นนะว่าเฟซน้อง ตัวไหนอันไหน
เดี๋ยวผม add ไปใหม่ก็ได้ พี่มี scope สี่อะตรงเนี้ยเอาไหม
งั้นเดี๋ยว เอา
เดี๋ยวผมเก็บไปฮะจับสามมาพี่เอาไหม
ไป เดี๋ยวพี่ไปดู
โอเคครับ แล้วพี่จะรับผมอะไรเนี่ยเฟซอะเดี๋ยวผม add ไปใหม่นะ รอพี่รับตั้งนานพี่ไม่รับสักที
อาจจะไม่ได้ยิน
ขอหัวใจหน่อยเดี๋ยวพี่ หัวใจหน่อยครับ
เดี๋ยวลงมาข้างล่างดีกว่า
เดี๋ยวก็ดีกันบ้างพี่อะผมว่า
ไม่หรอกพี่ว่าไม่ดีหรอกพี่ว่าไม่แน่อาจจะเลิกกันเลย
เลิกเลยเหรอ ดีแล้วเลิกกันสักทีเถอะพี่ผมรออยู่ รอมันนานแล้วแต่ผมก็รอต่อได้ไม่เป็นไร เอาให้มันชัวร์ๆด้วยเหรอพี่ ผมว่าอยู่บนพีแกไปที่รักไปหายิงคนกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนยิงโดนยิง โดนยิงจากตรงไหนอะ กำลังเกาหัวเลยเห็นแล้วพี่ มาเล่นทนายมาเล่นทนาย พี่ยิงครบผมหน่อย โอ้ยผมเกือบตาย ลืมไปไม่มีโคโน่ไม่ได้เอาโคโน่มา
<coughs> ก็ไม่ค่อยสบาย
เป็นไรพี่ไปหาหมอยังครับ
ไม่รู้เป็นโควิดหรือเปล่า
ไม่เป็นหรอก พี่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนไม่ใช่หรอ โอ้ยโอ้ยเออโอ้ยทันไหมทันไหมทันไหม อุ้ยผมโดน ระเบิดพี่ระเบิดระเบิด สู้ๆพี่สู้ๆอุ้ยยิงหัวยังแม่นเลย
เนี่ย เดี๋ยวไว้มาเล่นกันใหม่นะพี่ไปทำงานก่อน
โอเคครับพี่แล้ว รีบเลิกกันไวนะไวๆนะครับ ผมรออยู่
ไปแล้ว
โอเคครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเหนื่อยใจ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวจะเฉลยคลิปหน้าแล้วกันนะแต่ให้น้องมันเก็บไปฝันนิดนึงก่อนแต่แกล้งก็ต้องแกล้งให้สุดนะคะทุกคนคลิปหน้าน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะทุกคนถ้าเกิดใครอยากให้อิ่มแกล้งอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะไปเดี๋ยวเจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย